สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูล่าก็จะมาอธิบายงานนะคะ ที่เป็นใบงานให้ในวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ใบงานวิชาแรกก็คือใบงานวิชาศิลปะนะคะ <coughs> เดี๋ยวมาอ่านคำชี้แจงกันเลยค่ะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนฝึกเลียนแบบท่าทางและเสียงตามสิ่งที่กำหนดให้ พร้อมเขียนเสียงของสิ่งต่างๆ ลงในช่องว่างนะคะ คุณครูเขาก็จะกำหนดภาพมาให้นะคะ แล้วเราลองสังเกตเสียงดูว่าเสียงมันจะเป็นเสียงยังไง อย่างเช่น ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพม้านะคะ อันนี้ภาพนี้เป็นภาพน้องหมานะคะ หรือว่าสุนัข อันนี้เป็นภาพน้องแมว อันนี้เป็นภาพกบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นภาพกลอง อันนี้น่าจะเป็นภาพรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ อันนี้เป็นภาพนกหวีด อันนี้เป็นภาพแก้วแตกนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดไม่เป็นไร เดี๋ยวครูล่าอธิบายให้เนาะ อันนี้มันเป็นภาพแก้วแตกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพตอนที่เวลาฝนตกนะคะ ฟ้าก็จะร้องนะคะ จะเป็นภาพฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพของคลื่นทะเลนะคะ เดี๋ยวครูทรายจะมาอธิบายว่าแต่ละเสียงเนี่ย มันจะส่งเสียงยังไง มีเสียงยังไงนะคะ อย่างภาพแรก ภาพม้านะคะ ภาพม้า หนูเคยได้ยินเสียงม้าส่งเสียงไหมคะ เดี๋ยวครูเดี๋ยวจะทำเสียงให้นะคะ ภาพม้า เวลาม้าส่งเสียงก็จะส่งเสียงว่า ฮี่ ฮี่ ใช่ไหมคะ เวลาเขียนก็ ฮอ อี ฮี ฮีไม้เอก ฮี่ นะคะ ฮอ อี ฮี ฮีไม้เอก ฮี่นะคะ ฮอนี้ก็คือฮอนกฮูกนะคะ ฮอ อี ฮี ฮีไม้เอก ฮี่นะคะ เวลาม้าร้อง ม้าจะร้องฮี่ฮี่ใช่ไหมคะ ฮี่ฮี่ ฮี่ ใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นภาพสุนัข สุนัขหรือว่าน้องหมาค่ะ มันจะเวลาเราได้ยินเสียงน้องมันจะร้องว่ายังไงดี ฮ่องฮ่องใช่ไหมคะ ฮ่องฮ่อง บ๊อกบ๊อก ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวครูลาจะเขียนว่าฮ่องฮ่องแล้วกันนะคะ ฮ่องฮ่องก็ ฮอ โอ งอ ฮง ฮงไม้เอก ฮ่องนะคะ ฮอ โอ งอ ฮง ฮงไม้เอก ห้งนะคะ ห้งห้งนะคะ เดี๋ยวมาสะกดพร้อมกันกับครูล่านะคะ ฮอ โอ งอ ฮง ฮงไม้เอก ห้งนะคะ ห้งห้งนะคะ ต่อไปภาพที่3นะคะ ก็จะเป็นภาพน้องแมวเหมียวนะคะ บ้านใครเลี้ยงแมวบ้าง ถ้าบ้านใครเลี้ยงแมว หนูก็จะได้ยินเสียงน้องแมวเหมียวร้องตลอดใช่ไหมคะ เวลาน้องแมวเหมียวร้องก็อาจจะ เมียวเมียว ใช่ไหมคะ เมียวเมียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำว่าเมียวเมียวเหมียวนะคะ หอ มอ เอีย วอ เหมียวนะคะ เขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ หอ มอ เอีย วอ เหมียว เดี๋ยว ครูลาขอลบตัวยอยักษ์หน่อยนะคะ เมื่อกี้เขียนไม่เต็มบรรทัด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ หอ มอ เอีย วอ เหมียว นะคะ หอ มอ เอีย วอ เหมียว นะคะ เมียวเมียว แต่เวลาเราทำเสียง เสียงเราก็จะเล็กกว่านะคะ ต่อไป อันนี้เป็นสัตว์ที่ ชอบอยู่ชื้นๆนะคะ กระโดดสูงกระโดดไกลด้วย ผิวจะลื่นๆนะคะ ก็คือเจ้ากบนะคะ เจ้ากบ เวลามันจะออกมาช่วงที่ฝนตก แล้วมันก็จะชอบส่งเสียงว่า อบอบ อบอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนนะคะ เวลากบร้อง มันก็จะร้องว่า อบอบ อบอบนะคะ ก็เขียนเลยค่ะ อ โอ บอ อบ อบไม้ตรี อบ นะคะ อ โอ บอ อบ อบไม้ตรี อบ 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 นะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ อ โอ บอ อบ อบไม้ตรี อบ นะคะ อันนี้คำนี้ค่ะ นักเรียนขาจะไม่มีสระนะคะ เวลาเขียน แต่ถ้าเวลาเราสะกดอะค่ะ สระจะโผล่มาทันทีก็คือสระโอนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า คำนี้ มีสระไหม เราต้องฝึกสะกดนะคะ นักเรียนเหมือนกับคำว่าอบอะค่ะ มันไม่มีสระโอ แต่เวลาเราสะกดสระโอโผล่มาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่กบเวลาส่งเสียงร้องเขาก็จะร้องว่า อ โอ บอ อบ อบไม้ตรี อบ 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 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสียงกลองนะคะ นักเรียนเคยตีกลองไหมคะ หรือว่าเคยฟังเสียงคนตีกลองไหมคะ เวลาเสียงของกลองที่ถูกไม้มากระทบกับหนังอะค่ะ มันก็จะได้ยินเสียงว่า ตึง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 ตะแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงเนี่ยค่ะนักเรียนเคยได้ยินไหมคะในขบวนพาเหรดนะคะ เสียงกลองก็จะถ้าไม้มันมากระทบกับหนังก็จะดังว่าตึงตึงนะคะ เดี๋ยวครูล่าก็จะเขียนเลย ตอ อึ งอ ตึง ตึงไม้โท ตึงนะคะ ตอ อึ งอ ตึง ตึงไม้โท ตึงนะคะ ตึงตึงนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ตอ อึ งอ ตึง ตึงไม้โท ตึงนะคะ ตอ อึ งอ ตึง ตึงไม้โท ตึงนะคะ ตึงตึง ตึงตึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสียงรถจักรยานยนต์นะคะ ภาพนี้นะคะก็คือรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถจักรยานยนต์เวลาออกเสียงก็จะออกเสียงว่าบึนบึนใช่ไหมบึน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 ใช่ไหมคะครูล่าก็จะเขียนเลยบอ อือ นอ บืน บืนไม้โท บึนนะคะ บอ อือ นอ บืน บืนไม้โท บึนนะคะ บึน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 นะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ บอ อือ นอ บืน บืนไม้โท บึนนะคะ บอ อือ นอ บืน บืนไม้โท บึนนะคะ บึนบึนนะคะ ต่อไป เสียงนกหวีดนะคะ นักเรียนเคยเป่านกหวีดไหมคะ เสียงของนกหวีดเนี่ยมันจะเสียงแหลมมากเลยค่ะ แล้วก็จะดังมากนะคะ มันจะดังว่าปิ๊ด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 นะคะ ก็เวลาเขียนก็จะเขียนว่า ปอ อี ดอ ปีด ปีดไม้ตรี ปีดปีดปีดนะคะ ปอ อี ดอ ปีด ปีดไม้ตรี ปีดปีดปีดนะคะ ปอ อี ดอ ปีด ปีดไม้ตรี ปีดนะคะ ปีด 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 ปีดนะคะ ปีด ปีดนะคะ ค่ะ ต่อไปภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพแก้วแตกนะคะ ถ้านักเรียนถือแก้วมาแล้วก็ทำหล่นนะคะ แล้วเสียงมันก็จะดังเพ่งใช่ไหมคะ เพ่ง เวลาออกเสียงกับเวลาเขียนนะคะ นักเรียนคะมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ เพราะว่าเราออกเสียงเราก็จะออกอีกแบบนึง เวลาเขียนก็จะอีกแบบนึงนะคะ เพ่ง เราจะเขียนยังไงดี เราก็จะเขียนไปเลยว่า พอ เอ งอ เพลง เพลงไม่โท เพ้งนะคะ มันจะได้ว่าเพ้งนะคะ พอ เอ งอ เพลง เพลงไม่โท เพ้งนะคะ มันจะได้เพ้ง เป็นเพลงนะคะ แต่ถ้าเวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงสูงมานิดนึง เพ่ง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ พอ เอ งอ เพลง เพลงไม่โท เพลงนะคะ พอ เอ งอ เพลง เพลงไม่โท เพลงนะคะ ต่อไป ภาพนี้เป็นภาพที่ถือว่าน่ากลัวมากเลยค่ะ เวลาฝนตกก็จะมีฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ เวลาเกิดสถานการณ์แบบนี้ให้นักเรียนรีบปิดเครื่องมือสื่อสาร แล้วก็ถอดปลั๊กโทรทัศน์ ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่ามันอาจจะมาส่งกระแสไฟฟ้าลงบ้านเราก็ได้ทำให้บ้านเราไฟไหม้ได้นะคะเวลาเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบ เราจะเอาเป็นเสียงยังไงดีคะครึ้มนะคะ หรือว่าดังไปเลยก็ตูมไปเลยก็คืออันนี้โดนฟ้าผ่าไปแล้ว แต่ว่าเราเอาเสียงว่าคึมคึมอย่างนี้นะคะครูล่าจะเอาเสียงว่าคึมคึมคึมอย่างเงี้ยที่คอฟ้าแรงมากเลยนะคะ นักเรียนต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเสียงฟ้าร้องว่าครึมครึมนะคะคอรออึมอครึมครึมไม่โทครึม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 นะคะ คอ รอ อึ มอ ครึมครึมไม้โท ครึมนะคะ ครึมครึมนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ คอรอ อึ มอ ครึมครึมไม้โท ครึมนะคะ คอรอ อึ มอ ครึมครึมไม้โท ครึมครึมครึมนะคะ ต่อไปเสียงสุดท้าย อันนี้ถ้าใครได้ไปเที่ยวทะเล นักเรียนก็จะได้ยินเสียงแบบนี้เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยมากนะคะ เพราะว่าบ้านเราใกล้กับทะเลใช่ไหมคะ เราก็จะได้ยินเสียงนี้บ่อยๆ ก็คือเสียงของคลื่นทะเลนะคะ ที่มากระทบกับทรายกับฝั่งนะคะ ครูล่าก็จะเอาเสียงแบบ ซา Su Sara ใช่ไหมคะ เสียงนี้เวลาเขียนก็ ซอ อา ซา ซาไม้เอก ซ่านะคะ ซอ อา ซา ซาไม้เอก ซ่านะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ซอ อา ซา ซาไม้เอก ซ่านะคะ ซอ อา ซา ซาไม้เอก ซ่านะคะ เสียงคลื่นกระทบกับฝั่งก็จะดังซา ซ่านะคะ เราได้ครบทุกเสียงแล้วนะคะ เสียงแต่ละเสียงอะค่ะ เราก็จะออกไม่เหมือนกัน เพราะว่าการรับรู้การรับฟังของเราก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ เสียงของนักเรียนอาจจะไม่ตรงกับของครูลาก็ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอาเสียงที่เราคุ้นเคยที่เราเคยได้ยินก็ได้ เพราะเสียงบางเสียงเนี่ย ครูลาก็ฟังออกเป็นอีกแบบนึง นักเรียนอาจจะฟังออกเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าใครจะเขียนตามครูล่าแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เวลาเขียนนะคะ หนูก็ฝึกทำเสียงด้วยนะคะ หรือว่าจะทำแบบท่าทางเลียนแบบไปด้วย อย่างเช่นม้าใช่ไหมคะ เวลาม้าร้องเราก็จะอีอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่อย่างเช่น เวลาน้องแมวก็เมียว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 ใช่ไหมคะ เราก็ทำท่าทางด้วย อย่างเช่น เวลาน้องพี่กบเราก็อบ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 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานของวิชาศิลปะนะคะ ยังไงนักเรียนก็ลองฝึกทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่วิชาต่อไปเลยค่ะ